คุณหมอครับแล้วมันมีข่าวเรื่องคนซื้อเครื่องปลอมมาใช้เนี่ยมีผลไหมครับ
เรื่องเครื่องปลอมเนี่ยก็ได้ยินมาบ้างนะคะ ถ้ามีจริงเนี่ยแน่นอนว่ามันส่งผลต่อผลลัพธ์ของการรักษาอยู่แล้ว นอกจากจะไม่ได้ผลแล้วยังอันตรายด้วย คือถ้าพลังงานที่ส่งลงไปไม่ถูกชั้นถูก plane อาจจะไม่มีความแม่นยำที่เพียงพอเนี่ย
ผลเสียที่อาจเกิดขึ้นได้เนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นผลเสียต่อเส้นประสาทใบหน้านะคะก็ทำให้หน้าเบี้ยวปากเบี้ยวคิ้วตกรวมไปจนถึงทำให้ผิว burn ไม่ว่าจะเป็น burn ชั้นลึกหรือ burn ชั้นตื้นก็ตามแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยปัญหาเมื่อเกิดแล้วไม่ได้แก้ง่ายนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำหัตถการอะไรก็ตามเนี่ยก็ควรจะต้องมีการ recheck มาตรฐานของสถานพยาบาลที่เราจะเข้าไปรับการรักษาให้ดีก่อน ถ้าไม่แน่ใจจริงๆ recheck กลับไปที่ทางบริษัทเนี่ยเขามีข้อมูลว่าคลินิกไหนมีเครื่องรุ่นไหน แบบนั้นก็จะดีกว่าค่ะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องผิวหน้าเรื่องรูปร่าง หรือว่าเรื่องรูปหน้านะคะ เข้ามาปรึกษาคุณหมอได้นะคะ ที่ Medisci ทุกสาขาค่ะ